สวดความเพียรครั้งที่สามวันที่24พฤศจิกายนวันนี้วันที่24พฤศจิกายนพฤศจิกาหก25 67เป็นวันที่3ของข้าพเจ้านายกิิพิจม,มุกขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบิด และมูลต่างๆถวายพระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยิยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพอจิตของข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งสมันตาจักกะวิวาเวสุอัตตลาคัตคัะ ฉันตุเทวตังาธรรมังธรรมมังมูนิสัชสะสุวันสุวันตุสักขโมขะทางสักเกคกามีจะรูปเปส,ส,สิริสิขละตะพัตจันตะลิเควิมานีเทเปลเทัทธเเตคามี ตะร้วะนีขะ,ะนีเคหาวัตุมหิเขเต,เตกุม,มะมาายันตุเทวาชะละทะละมิสมียักขะทันธัพพระนาคาทัติทันตาสันติเกยังมุนิวลาวะจะนางสาะโวมีสุนันตุธรรมะ ธรรมะสวนณกาโรอายันพระทันตาธรรมะสวัลกกาสามัญะสวนะกาโรอายะพระทันตาธรรมะสวนณกาโรอายัะพระทันตาบทสวดที่สองนโมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่สามพุทธังสารนังขะฉามิธรรมังสารนังขะฉามิสังฆังสารนังขะสะขะฉามิทุติยัมปิพุทธังสานนังขะฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังขะฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังขะฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังขะฉามิตติยัมปิธรรมังสารนังขะฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังขะฉามิบทสวดที่สี่ 4. นัตถิมีสารนังอัยังพุทธุมีสารนัง,นง,นงวารังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติมีโหตุสพัพพะานัตถิมีสารนังอัญังธรรมโมมีสารนังวารังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติมีโหโหตุสพัพพะา นัตถิมีสารนังอัญญังสังโคมีสารนังวารังเอเตนะสัจจวัเชเชนะโหตินีหุตุสัพพาสาสาธุ